ค่ะปนัดนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวสินค้าตัว Target นะคะ เป็นสินค้าเกี่ยวกับการดูแลดวงตานะคะ Target เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือแก้เกี่ยวกับพวกปัญหาที่เราเป็นเกี่ยวกับสายตาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตาแพ้แสงนะคะ น้ำตาไหลตอนกลางคืนตาสู้แสงไม่ได้นะคะ ต้อหิน ต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อลมนะคะ ทุกอย่างที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตา หรือว่าไม่ว่าท่านใดที่สามารถใช้คอมพิวเตอร์บ่อยๆนะคะ แล้วก็ ที่เราเล่นโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา มีอาการแสบตาหรือว่ามีเหมือนวุ้นในตาเสื่อมนะคะ ก็คือจะมองเห็นอะไรดำๆเนี่ยลอยขึ้นมาตลอด ตัวนี้สามารถแก้ไขได้นะคะ ก็คือการจะใช้แล้วเห็นผลได้นานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลนะคะ ก็กล่องแรกเนี่ยสามารถวัดผลได้เลยนะคะ เราจะเริ่มเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงของเราดีขึ้นค่ะ ก็อยากจะแนะนำตัว Target นะคะ ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ